ภารกิจซื้อของขวัญให้เด็ก ครับ เอาตาเพชร3กล่อง แต่เดี๋ยวจะขอเลือกลายรถหน่อย เดี๋ยวพี่ดู
อ๋อน้องเลือก
ตาเพชรกับไอ้นี่ตาเพชรมันคุณภาพดีกว่าอยู่แล้วปะ แล้วแต่ชอบนะ ป้าคิดอยู่2กล่อง75เลยนะ
แล้วทำไมมันเป็นอ๋อ
กล่องหนึ่ง70
ทำไมมันไม่เอียงวะ เออสวยดีว่ะ
โอ้ ไปพี่ไปดูหน่อย โอ้แสดงว่ามันฮิตเลย
เออทำไมเหลือกล่องเดียว
ใช่ป่ะ ตัวที่บอกเออเหมือน
ใช่ไหม เออทำไมเหลือ
มันคือนี่มั้งฮิโรโน่นี่มั้ง โอ้นี่ไงมันน่ารักนี่
ตัวไหนอ่ะ เออไม่เหลืออันเดียวอ่ะรู้สึกว่ามันต้องเอาไงไม่รู้ทำไมไม่รู้
เออ
โอ้ยคนนี้ก็ต้องรักแฮร์รี่พอตเตอร์
เออแฮร์รี่พอตเตอร์ดีพี่เคย
แฮร์รี่พอตเตอร์ไปเหยียบ ตายแล้วกูทำไงดีอ่ะ
นี่ก็แฮร์รี่เห็นไหม
ไม่ทันเลยอู้
เห็นไหม น่ารักไปพี่
น่ารักมากเลยมีแฮกริดมีอะไรอย่างนี้ แล้วแฮร์รี่เป็นคนไหนอ่ะ แฮร์รี่ก็คือตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ แฮร์รี่ไม่ได้อยู่ในนี้ อ๋อ งงเลยกู
พี่เคยถาม
แล้วแม่งปีเสือด้วยน้องปีหน้า
ดูดิพี่ดูดิ
ปีเสือด้วย หมดแน่
พี่ดูดิ
ไหนดีวะ มันเยอะเกินไป โอเว่น
ไอ้ของนี้อะไรพี่ปุ้ยก็ไม่มีนะ
มี ลาย วันนี้ไม่เห็นตอนนี้
แต่มีลายได้เห็นไหม
ก็ตัวนี้ตลกดีอ่ะเป็นหลับตา หลับตา เออ ว่า อันนี้เหมือนติ๊กเกอร์
นี่เสือ
โอ้ยนี่ไง มาหยิบไว้ตัวนึงแล้วเหลือแค่นี้แล้วจะเอาสองตัว
เอาไว้ตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
เที่ยว สองตัวเลย
ดีไหม
ได้เดี๋ยวไปค่อยคิดตังค์กัน มาถือไว้ก่อน
มันมีเสือบินด้วย
ได้
<laughs>
ตัวนี้ก็น่ารักพี่
พี่ปุ๊กถือไว้ฮะ
เนี่ยอันนี้ NBA เลยจะแพงกว่าหน่อย ลูก้าดอน นี่ตัวนี้ก็น่ารักเนี่ย แต่เชี่ยโคตรน่ารักเลย ดูดิงานมันดีมันไม่เหมือนเวลาเราจับ
โอ
กระจัป้องอ่ะ
ใช่ไม่เหมือนกระจะปองจริง
ไม่เหมือนที่มันไปหมุน งานมันคุณภาพกว่า
โอ้มันมีตัวอะไรบ้างน้องหยิบให้ดิ
ให้พี่ดูดิพี่
ไม่มีหรอกคอนนี่อะไรของปุยปุยเอ้ยน่ารักอ่ะ400รู้สึกว่าต้องเอาไงไม่รู้ตัวอ้วนเนี่ย ฮัลโหลค่ะ แล้วตัวบิน
กี่ตัวแล้วเหรอพี่
อุ้ยตัวนี้เลยวะ
นี่ก็น่ารักเห็นไหม คิตตี้แล้วครึ่งหนึ่งมันจะเป็น
คือไหนก็ได้แล้วอ่ะ
เนี่ย ใช่ชื่อดีไซเนอร์มันจะเป็นครึ่งหนึ่งเห็นปะ อันนี้คือตัวอะไรนะชื่ออะไรนะ แบรนด์แล้วที่มันเออพอแฟง
พอแฟง มันเขียนอยู่แต่
อ๋อใช่ งานดีอะสวยอะ
นี้ดีกว่าเยอะ
อันนี้ดีกว่า
ราคาก็ มันแบ่งครึ่ง
ใช่มันแบ่งครึ่งเออ
เออรู้สึกซื้อสองกล่องนี้มันก็คือสลับได้
ใช่ใช่พี่ อยู่ที่ว่าพี่จะได้คิตตี้ลายอะไร
เออคือสลับกัน งั้นอันนี้ก็เอาตัวเดียวแล้วแหละ เลือกก่อน
อ๋อหมีตัวเดียวพี่ก็ว่า
เอาเลือกตัวไหน
เอา ตัวไหนก็ได้เฮ้ยตัวนี้มันติดเขียวไม่เอา
เขียวคืออะไร
ไม่รู้
เอา
ราคามั้ง เอาตัวเดียว
เอานี้นะ
เทซามี่สตรี
คอนนี่
ทอมแอนเจอรี่
ไม่มีจริงๆนะคอนนี้
ไม่มีคนนี้หมดไปแล้วมั้ง
หมดไปแล้ว อาจจะมาตก
นี่ไง Zimomo บิ๊ก
เออ น้องมีแล้วอะ
บิ๊กว่าจะเอาไปสุ่มดู ที่เปิดมาทำในยี่ห้าเลยนะ
นี่ เสือบินครบเลย
เนี่ย Dimoo เนี่ยพี่บุ๊กตัวเมื่อกี้
เออดีมูใช่ไหม
ที่ก็น่ารักเนี่ยเออเนี่ยมันมีหลายคอลเลกชันเห็นป่ะอันนี้เป็น
ดีมู
Pet Vacation แต่ที่ขี่รถเมื่อกี้ป่ะข้างหน้า
ที่พี่ชอบมันที่บินเมื่อกี้
นี่ไงที่ขี่รถเมื่อกี้ป่ะ
เออใช่ ว่ามันจะต้องสลับกันบ้าง
บิ๊กว่าบิ๊กจะเอาอันนี้อีกอันหนึ่ง
บินนั่นตัวนึง
บิ๊กจะเอาไอ้ monster อีกตัวหนึ่ง เอาไปสุ่มอีกตัวหนึ่ง
เออ
ไงบ้างตัวนั้น
เหลือเฮอร์ไมโอนี่เหรอ นี่ก็เฮอร์ไมโอนี่
เออใช่ เที่ยวตัวไหนตัว
อยากได้บินบินนะ กับ คิตตี้สองอัน
บินบินคือตัวไหนวะ ที่บ้านเราเปิดที่บิ๊กเปิดได้สีน้ำตาลไม่มีเลย เออบิ๊กเปิดได้ตัวสีน้ำตาลนะ
แต่ถ้างาน Pop Mart ของลาบูบูเนี่ย ก็จะมีตัวนี้ตัวใหม่
มันมีอันใหม่เข้ามายังไม่เข้ามาปะ
ฮิโรโนะเนี่ยตัวใหญ่ตามันใสมากพี่แล้วแบบงานมันดีอ่ะ
อ๋อ มันดีจริง
ใช่อันนี้ขายดีมาก
ๆก็ดูเห็นเหลือกล่องเดียวแล้วผมก็ตกใจ
นี่แนะนำ บวกกับ 450 ด้วย มันก็ถ้าเทียบกับงานแต่งของ standard พวกดิสนีย์เงี้ยผมว่ามันดีกว่า แพ็กเกจด้วย
อืมแพ็กเกจดีชัดเลยอะ
วันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนี่ถ้า secret จะเป็นตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
secret จะอยู่ข้างกล่อง
โอเคครับ ใช่เห็นมันเขียนอยู่เนี่ยตัวนี้
ใช่
อันนี้มันจะมีเซตใหม่เข้ามาไอ้ซิมไอ้ ลาบูบูมันจะมีอันใหม่เข้ามาไหมครับ
เดี๋ยว
เห็นใน Facebook อะแต่ว่าเหมือนยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาพี่ตอนนี้มีอยู่ตัง
แค่นี้
ลองถาม
<laughs> พี่ถามตัวนี้เลยเหรอ
อยากรู้
เหรอ
290,000ครับ
200,000เหรอโอ้
เพราะมันราคามันขึ้นใช่ไหม
มันเป็น ดีไซเนอร์ครับถ้าอย่างอันนี้ก็ 150,000ไปแล้วอันนี้
อ๋อเป็นนี้นะ
9
เออ
อ๋อเนี่ยที่วันนั้นเราดูรายการ
อันนี้
เออ
30,000
เจ้าของร้านเขาบอกว่าตอนนี้ต้องออกมาใหม่
30,000 เหรอคะ
ใช่ครับ
20,000
32,000
โอ้
แต่ตอนนี้ขายเป็นแสนแล้ว
พวกนี้ มันติดตลาดไปแล้วครับลาบูบูมันจะเหมือนแบบิก
ใช่ อ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับ
เขากลายเป็นแบบยี่ห้อดังอะไรงั้นไปเลยใช่ไหม
หน้านี้ก็
โหแต่น่ารักนะ
ถ้าอย่างไออย่างนั้นก็จะเป็นเรียกว่าที่วัวชนที่แบบ เฉย
อืม
เฮ้ยไอ้นี่มันใส่ชุดบัซไลท์เยียร์ด้วยว่ะ
ใช่
โคตรเท่เลยเนี่ย
ใส่ชุดอะไรก็ได้
เออ ใส่ชุดบัซไลท์เยียร์ อุ้ยเร็วนะเราซื้อของกันเร็วอะ เดี๋ยวเรา warp ไปเปิดกล่องที่บ้าน กดอัดแล้ว นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็มีนี่ Dimoo นี่ Dimoo
ชัดเลย
เราแบบนี่ Dimoo ชัดแจ๋วนะ Hello Kitty ลำดอย อันนี้มีสองกล่อง สองกล่อง อันนี้เป็นลาบูบู ลาบูบูของอะไรนะ The Monster นี่ The Monster Art ลาบูบู Pop Mart X How to Work Pop Mart ปะเออ Pop Mart อันนี้เป็น Zimomo ครับ คล้ายจากครั้งที่แล้ว เหมือนครั้งที่แล้วที่เปิด ตอนนู้นที่เปิดไป โอ้ย โฟกัสเหนื่อยจริง ต้องนี้จริงเลย แกะ อ้าว แกะแล้วเสือ แกะเสือแล้ว แกะเสือแล้วหนึ่ง ออกมาเป็นเสืออะไรครับ มันมี6ตัวข้างล่างนี่ นี่6ตัว 6 บวก 1 เป็นตัวพิเศษ ซึ่งเราได้ตัวพิเศษ เป็นของ52ทอยครับ อันนี้ของ52ทอย 52แกะออกมา
เย้ เฮ้ย เสือบินเหรอ
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ อุ้ย
เสือบิน
เสือค้างคาว
อ้าว
แล้วเสือค้างคาวมันคือตัวไหนวะ
ตัวที่มันสีขาว
อ๋อนี่ตัวนี้ นึกว่าเป็นตัว
ๆตัวอะไร
secret ไปอีก
เคส ไหนแล้ววะ โอ้
เสือค้างคาวคือตัวนี้ครับ มาต่อกัน
หน้ามัน ง่วงดีแท้
ต่อก่อน นี่ไง อุ้ย น้องออก ถูกไหมฮะ ก็คือยัดเข้าไปตรงๆ เรียบร้อย
เสือบิน
แล้วก็ตูดเสือ เรียบร้อย
ไหนเอาขึ้นมา
เป็นเสือค้างคาวครับนี่ คนหน้าอย่างง่วง <laughs>
น่าตลกดีอะ
หน้าโคตรง่วง อันนี้ของพี่ครับ โอ้โห เสียงฉากหลังมันมากครับ นี่ แรมทอยนี่
อืม
แรมทอย เราอย่าเพิ่งไปดูว่าเราได้ใบอะไรเรามีการ์ดข้างในนะจริงๆแล้วมี อันนี้ก็มีการ์ดป่ะเออนี้มีการ์ดบอก ย้อนกลับไปที่เสือก่อนมีการ์ดบอกนี่ นี่การ์ดบอก
โอ้การ์ดมา spoil เลย
การ์ดว่า spoil เราไม่ดูการ์ดก่อน
ก็ไม่ดูการ์ด
อยากแกะ
แกะก่อน
อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ยังไม่ดูการ์ดเราแกะก่อน ถุงเหมือนถุงขนมเลย
อืม
เปิดจ้า ออกมาเป็น
เปิดตัวที่ร้านเลยใช่ปะ
อุ้ย สีชมพู ข้างกล่องมีตัวสีชมพูป่ะ เออตัวหน้าปกเลยเขาบอกว่า
ใช่ไหม
ถ้าเป็นตัวหน้าปกอะตัวหน้าปกกล่องอะมันจะราคาดี
แหว
เขาอยากได้กันตัวหน้าปกเป็นตัวสีชมพูตัวหน้าปก คือตัว01ใช่ไหมมันมีการ์ดอยู่01จริงด้วยพี่
จุดหนึ่งอะ
01เฮ้ยน่ารักสีชมพู
ตีโร
นี่คือสี original ของ คิตตี้เลย
คิตตี้ เป็นคิตตี้ไฮบริดค่ะ
มันเป็นของแรมทอย
เย้
เป็นคอลเลคชันแบบครึ่งๆต่อไป
ต่อไป
ตัวที่2คิตตี้ เช่นกัน แกะผิดฝั่งเดียว เปิดจ้า เปิดกล่องจ้าเราเอาถุงออกมาเลยแล้วเราก็จะปิด การ์ดไปก่อน เราก็จะมาแกะ ถุงที่2ก็จะเป็น ฉีกดีกว่าถ้าแกะก็ได้ ออกมาแล้วเป็น ดำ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 
สีฟ้า
อุ้ยสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าคือ number อะไร อ๋อ number 3เหรอ เฮ้ย สวยว่ะ
Number 4
สลับได้อย่างนี้พี่บุ๊ค เพราะว่าฝั่งสีขาวอยู่ฝั่งเดียวกัน
พี่ปุ๊กอยากได้คนละฝั่ง
จริงๆอยากได้คนละฝั่ง
อืม
number 3นะ
แต่ตอนนี้เราได้ฝั่งเดียวกัน
นี่ก็จะขยับได้แมว
เอาออกได้
แมว เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก
ในสลับกัน
สลับได้
อืม
สลับได้
แจ๋ว
แต่ว่าตัวมันเข้ากับสีของมัน
ใช่เข้ากับธีมมัน
เพราะว่ามัน
นึกว่าจะได้แบบคนละด้านเนี่ย เราก็จะแบบ
มันเหลือกี่กล่องนะตรงนี้
สองกล่องเหมาหมดแล้ว
เรียบร้อยสวยงาม ที่2ตัว ต้องไปเก็บ เพราะเราจะบังกล้องโอเค นี่
ใส่ไม่ถุงก่อนไม่ใช่ ใส่ไม่กล่องก่อน ที่ทำ มันจะนั่งได้ไหน
ต่อไป
ก็ถุงที่
เรามาแกะ Monster Art หนึ่ง Labubu Monster Art
ทุกคนให้ได้
มันจะ ข้างๆมันจะเป็น ที่เกี่ยวกับแบบสัญลักษณ์ พวก
สูงเลย
งานอาร์ตมันจะมีโมนาลิซา มีโมนาลิซามีแวนโก๊ะ Little Dancer มีเดวิดที่เป็นรูปปั้น
อืมจริง
อะไรพวกนี้นี่ The Thinker ดิรูปปั้นที่นั่งคิด The Son of Man อยากได้แวนโก๊ะ แวนโก๊ะน่ารักอะ แวนโก๊ะโคตรน่ารักเลย มาดูว่าได้ตัวอะไร ยี่ ยี่ยี่ ลองไม่ดู
เขาเปิดให้นะ
ออกมาเป็นตัว อุ้ย ตัวอะไรวะ ตัวนี้ชื่ออะไรวะ The Pfeiffer The Pfeiffer ครับ
มะขามลูก35 บาท
The Pfeiffer มาเลย อุ้ยเหมือนตั้งยากว่ะ เหมือนตั้งลำบาก ข้างล่างมี เห็นไหมจะเห็น นี่ Pop Mart คาซิง ที่เท้า
ไม่รู้
คาซิงนี่คือชื่อศิลปิน ชื่อคาซิง
มีตัวอะไร
ชื่อคือไฟเฟอร์ตอนนี้ที่ผม
อ๋อไฟเบอร์
ไฟเฟอร์ ไฟเฟอร์คือใคร
อืมมี
จะเป็นศิลปินอะไรประมาณนี้แหละใช่ไหมเกี่ยวกับพวก art ก็เอาการ์ดออกมาด้วย
อืม ใช่
ตั้งยากอะ ยืนลำบากอะแล้วไปไว้ไหนมันล้มหมดเลย
ล้ม
การ์ดครับ The Pfeiffer ต่อไป เป็นดิมูดิมูดิชื่อดิมูวะ ดิมู
ชื่ออะไร
นี่ของพี่
ลิมู
แกะ จริงๆพี่ก็แกะไม่ได้นี่ ดิมู
เป็น Aquarium Collection
พี่อยากได้ตัวอะไร พี่อยากได้ตัวอะไร
พี่เหรอ จริงพี่อยากได้ตัวใสๆออกฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยเออออกฟ้าๆมากกว่า
ตัวใสๆแบบที่เขาโชว์ ชื่อมันชื่ออะไร
น่าจะ Flying Fish ทำไมอันนี้ไม่มี Secret
มีเนี่ย secret อยู่ข้างล่างแต่มันไม่ได้โชว์ว่าหน้าตาเป็นยังไง
อ๋ออยู่ข้างล่าง มันเขียนว่าอะไร
มันเขียน secret เฉยๆ
Secret เฉยๆเลย เออ จริงๆอยากได้อะไรก็ได้ที่มันออกโทนฟ้าได้หมดฟ้า
ชื่ออะไรวะ Turtle Flying Fish อะไรนี่ก็ได้ Starfish Coral Seahorse Killer Whale อ๋อมันเป็นพวกสัตว์น้ำหมดเลยนะ
ใช่เพราะมันเป็น Aquarium Collection
อ่ะพี่แกะ
แกะเลยแกะเลย
พี่แกะ เปิดมาแล้วไปตัว
เฮ้ย
เฮ้ยฟ้ามาเลย
ฟ้ามาแล้วใช่ไหม เจลลี่ ว้าว เหมือนตัวที่เขาโชว์เลยอะ รู้สึกว่า ใส่ลงไปเลยนี่แหละ ใช่ตัวที่เราอยากได้เลยแหละ
ชื่อมันชื่ออะไรวะ Jellyfish เหรอ เฮ้ยมันใสเลยทั้งตัวเลยนะเว้ยพี่
เออ น่าจะ jellyfish นะ
Flying Fish เหรอ
อะไรอะ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ อ๋อ Sea Butterfly
Sea butterfly
Sea Butterfly
Sea butterfly อ๋อตัวข้างๆนี้
Sea Butterfly
โอเค ไม่ได้ secret
โอ้
วันนี้
ตกใจนึกว่าได้ secret
ขอดูการ์ดหน่อย
ได้ดูการ์ดน้องยืนได้ไหมเฮ้ยแข็งแรงมันที่แข็งแรงอยู่
น้องคือ ดีมู
Sea Butterfly ครับ
Sea butterfly confirm นะจ๊ะ เราได้ Sea butterfly
การ์ดก็คือไม่มี
โอเค
Sea Butterfly
แกะต่อเลยค่ะ
ต่อไปเป็น Zimomo ของเราครับ Zimomo สองตัวนี้ เรามีสองตัวนี้แล้วโชว์ นี่เรามีสองตัวนี้แล้ว มาดูอีกสองตัว ว่า <coughs> เราจะได้ตัวอะไร <coughs> เอาคัตเตอร์มาเปิดออกมาเป็น ลุกจากถุงอันนี้มันเป็นอีกแบบนึงไหม ถุงมันแบบ ผิวสัมผัสอะ มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เราก็จะฉีก เราฉีกออกมาเป็นตัว เฮ้ยสีฟ้า ว้าว เย่น้อยก็ไม่ซ้ำนะจ๊ะ ชัดไหมอาจจะชัดแค่นี้ ชัดกว่านี้ไหม โอเค คนละชัด มาครับ ตัวที่3และตัวที่4ของเรา ไม่ได้อยากได้ secret อะไรเลย แค่ไม่ซ้ำก็พอแล้ว แค่ไม่ซ้ำก็พอแล้ว ไอ้นี่มันไม่มีกล่องนะมันไม่มีการ์ดอันเนี้ย อันนี้มันไม่มีการ์ดไม่มีอะไรเลย อุ้ยตัวใส เห็นเลยครับ หน้าอย่างเบลอหน้าอย่างง่วง เจอแล้วดิ ตัวมันจะใสๆนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน มาให้ดู สรุปนะครับ นี่ ให้น้องเสือแล้ว เสือที่ดูไม่เหมือนเสือ หนึ่งตัว ได้ดี โม่หนึ่งตัวแล้วครับ หมดที่เลยเย่ เย่ line up นี่คือ line up
Yeah. I can't wait no more. In a vintage David Ruffin limelight to stay in the glow. And I feel alive. Know my name from the east to the west.